Pani do mannyła. Ebym. Trzeba mógł naświetlić ją. 9 tygodni? Tak, panie doktorze. Wciąż nie znamy jego tożsamości? Przez 9 tygodni nikt go nie szukał? Nikt, panie doktorze, nie. Nie mogę uznać Czy to Tylko pogorszyłby nie stan. Tak, panie doktorze. W takim razie trafi do zakładu psychiatrycznego. Nic nie możemy zrobić. Mózg jest uszkodzony. Tak. No. Na no, tym. Epa, ma jajczynicę z mózgu. Tak, panie doktorze. Jajczynicę. Tak, Czekałam na ciebie tak długo. Obudził się. วันเสาร์นนาดนวาอย่างไนะเจสมอข้ามันเถอะมันจะเป็นมหาพาตเออมหาาตใช่ไหมเหี่ยวะเนี่ย

strange sensation. sometimes the seasons change in the blink of an eye. i'm having trouble with my thoughts. And they dissipate like a scent on the wind. but it's getting better. here's what i know. i'm in poland. hospital. no, an insane asylum. she's the head nurse. that's her father. shrink. and her mother. Some type of pharmacist. They run the place, I reckon. Sometimes Christmas, sometimes birthdays, and sometimes Nazis come. They leave with patients in shackles. They won't let's see if death has personality. <laughs> the shrink raises hell and all, but in the end. Oh, it's a choice, I suppose. And I've seen all this. Good folks made powerless. I'm alive because of these people. I'm getting better because of her. Her name is Anya. Sie takes good care of me. Anya. Sie takes care of everyone. She holds this place together. We're supposed to be married by now, but hasn't happened. Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt. Ja, war. Die laufen Es War kein Grund, rüselig zu werden, Doktor. Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet. Weitermachen! Oh, hier. Irgendwo haben Zauber. Oh, hier, yeah, Arschipp. Was hier die ist, offiziere oh yeah, meine Befehle auszuschlagen. Unsere Befehle oh lautet nicht, die Betreuer zu töten. So, wie der hier. Keine Ahnung. Oh yeah. ไอ้มึงเก็บมาเลยเหรอ t ดนฟอกแล้มึงเนี่ยมาถึงที่คากูแล้วจะมีเสียบคอมึงเอาสามเเสียบคอตกมาสี่เตินโอ้ลับลงไปนอนปีแล้วเลย ปืนใหม่ใช้ได้กว่เดิมโอ๊ยแ m นกัน r of ่ l l h ้ a ห a c h น s ์นม่งเก้าิมโอนยแล้น1960เ้า1 9 4หอ้ยผ่านไป10กว่าปีแล้วเ,เนี่ยใช่หรอวะตอนเราตอนมามาลวะนะเก้ ผ่านมาสิบสี่ปีไปประตูไปอ๋อเชี่ยบ <s> ัลย<อ>ิงตายแล้วมา t ด้ฟักอ๋ออะไรวะ้วหเมื่อกี้เหมือนผมเห็นภาพหลอนลว่าผมเข้าไปยังตูแล้วก็โดนยิงตายผมไม่ใช่ผมแค่ฝันไปเออแล้วก็กดอะไรวะ เออตายปวดหัวอะไรนะวะเก็บมีดมาก่อนได้ปืนมาแล้วมเห็นมัน้เหรอปืนมังมน้าดิ960ปืนใหม่ มาไปเหมือนกันนะนี่อ่ะที่ข้างหลังเรามีหนึ่งตัวนะไปห้องนี้เนาะเจ้สัตว์เกียบเขาขอไปสัตว์เฮ้ยนักข่าวมันเทพเดียวเนี่ยเล่ห์พวลามไรตายซะ ปืนแม่เขาชอบอ่ะโอ้ข้างหลังข้างหลังโอ้เยอะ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 ครับเยอะรับเยอะรับพี่เยอะรับพี่ดข้างหลังไม่คิดยุไม่เห็นหรอยเมื่อกี้แล้วอย่างที่นะมึงต้องจแทกหน้าให้ไหนวะเจไม่โดนเลยวะ มงึมงมงึงจุงพี่น่เลยสับเกยบอมดใหโ้โอ้โอ้ถอยถอยถอยเฮงหน้าให้รึหน้าให้เลยใช่าะตุยต้งให้พี่มาโหปืนมาให้หมดเลย จะมีกระสุนกปงยิงมึงเยอ,อะๆเลยเขาไม่ใช่คนที่มาตอนแรกเนี่ยเบิบดับเบิลจะบอกหาต่อตามหมดเลยวะตายหมดเลยฆ้าปิดปากหมดเลยไปฆ่าหมอเอาเพียหมอเลือดระไรแป๊บเี้ด เออมันเคยมาที่นี่มาก่อนนั่นเลยแง่้ิดว่มึงเอาเหล็กมาจากไหนเนี่ยเออแล้วก็หมุนเบเรื่อเนี่ยลูกซองเอออัลโม,มอ,อัพเกตฟลายดิ้งอ,อัลโมอัพเกตวิวเอดอินเทนชั่นเป็นเปอร์เซ็นต์อัลโมพอยท์ฟอร์มเอลอ๋ออัลลมิเนีย เป็นสเตตให้เราถ้าเราเปลึกเสริมอะไรเงี้ยนะไม่เราอย่าหาของก้อนของมาขึ้นถูกซ่อนไว้วิย,ยาบาลถึงลูกซองอันนี้ทำมิททำไมมีมาไปเอาไปแบบ เยอะเลยว่ะเตลยไปก่อนแล้วกันนะหนึ่งคนนะตกไม่ตายเมื่อกี้นี่เราต้องทำยังไงเอ่ยเราอยู่ทางนี้ต้องไปทางนูน้นเรามันเครื่องจกักรนหารถาด้วยสิบนมีด

เดินม,เดนมาแล้วเดินมา้เดินทางนี้ไอตัวนึงก็ไม่มีเพื่อนเดินมันก็ตายซะสั์จกมีนี่หวาตายดียังวะดีไปแล้วนะไหนครับเนี่ยเพลงอมาให้เสียงก็เริ่มาหายแล้วเนะี่ย ไอ้อีกจะแตะไว้ซักรับนี่สมุนตาปืนฟาดหน้าหัวเถอะนะาองนี้ตกใจหมดเออเรามาเอาปุ่มอะไรเอ่ยตัวประตูวยขี้ยเยอะๆครับเยอะๆๆๆกูไปแอบที่เดิมเยู่ปะ ทุกสองอกุทธกาบเห็นขาดเดียวมั้งวิอะไรตัวเอาเอา่อมาดีวะโ,โหยอย่าจริงกูเปลี่ยนยปยืนแล้ววะเก็บป้ววะเปลาปักหลังมัน เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนแยกจะมาตามมัได้มั้งต้องเปลี่ยนละเก็บหมดละแต่เวลาออกจากที่นี่กันเถอะเยอะๆๆๆหมดดรอปอินดีไหอ้อมไปข้างหลังแล้วทางซ้ายไม่มีปาระเบิดเหรอ ียโอ้เฮียมันถางมาเลยเหรอ What the fuck เยนะีาวาเนี่ยไอ้กูทำอะไรเมื่อกี้อะไรนะโดนแล้วเมื่อกี้ใอ้กูทำอะไรนะเทรซ่ากระเน็เป็นระเบิด ไปฟาห์ฟาห์อีกเยมาแล้วโอ้โเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้่ยปืนยิงที่เดี๋ยวนี่ยปั๊มมีทำไมปั๊มมี รถถังเลยวะเ,เนี่ยรถทรเทียเนี่ยเ้ยสาแล้วกูทำอะไรอะทำอะไรเอ่ยไปไปไหนขวาขึ้นรถไปเลย What the fuck ให้ฉันทำอะไรเอ่ยกระสุนไรเน,นี่ย ยี่เห็นจับไว้หลังรถใช่ไหมอ๋ออยู่นี่กุมมาุ้่หนักจังเลยตอนมึงอุ้มอ๋ออูดนอนนั่งเปื่อยมาสิบปีนี่หว่าแต่ลังจะพูดว่าก่อนในนี้อุ้มาหารผู้ชายน่หนักได้เลยหรือเป็ว่ามันนั่งเปื่อยไปสิบปี สี 4, ใช่หเปล่าวะถึงเป,ป่าประมาณสี่หกไปหกสิบก็สี่ห้าสิบสิบสี่ปีถูกแล้วเฮ้ยปรับใายเนี่ยดดชนรถตอนทีนายยา่าจะเออเหมือน s อ i d e r แฟมล มึงแค่คนป่วยนอนนี่้วโอ้เสียบข้อคอข้ามหลับเลยมึงมีเสด้อจะด้วยจะดีไหม r i ้ e ที่ไหนวะเนี่ยบ้านตายายอาบอาบ khá dù thay lốt mà Ây hiểu Ô ô Dịp mưa nè Ma mình Blood oceans would drown it out. It's 1960. He beat it up. 1960. Yes. yes. You've stayed with us for 14 years. Mm. It's 1960. I have to find a way to contact the US military. I gotta find my unit. Let them know I'm alive and ready for duty. There's no more war. It's over. No more military. No. The war. I don't to look at all these Nazis walking around. They won. It's over. The Nazis rule the world now. They are everywhere. Everywhere. What about the U.S.? The USA. They. Um, what's the word? Put that here. Surrender. surrendered? Because of. Boo! Atom bomb. They surrendered 12 years ago when Nazi yeah. over their country. We can do nothing. Well, then I'll find the resistance. I'll find them and I'll help them fight. Oh, no, no, no! More resistance! Everyone is captured. If they live, the Nazis have them. And who can say where they keep them? <laughs> right, for working on behalf of General Strasse himself. Do you know how much misfortune you are in if you do not release me? There is no point in keeping me here. I will be very lenient to you and the nurse and her family if you let me go immediately. You have my word on this. want. <laughs> ก็ที่นายบอกว่าเพาื่อนของฉันอยู่ที่ไหนมึงดูไม่กกูใครแต่เน,เนี่ยวิทย์ได้ของทุเกาะได้อัมเอร์อัพเกรดไหมอนันปล่อยแน่นนแต่โดนเล่ย์นแต่กันด้วยกระกดินเข้าตานะ อย่าพ h ดเ e ยครับอันนี้ last word จดหมายด้วยอีม่าง้อาวุธาต่อยต่อยๆๆๆๆต่อยต่อย่อไอ้พวกงกูที่อันนั้นเมื่อกี้ัดใหม่ทราบ Tell you how this is going to work. I'm going to ask you one question. You are going to answer that question in a way I find satisfactory. And if you do not, I will saw your head off with this here appliance. You hear me? So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters? I'm sure. I don't know what you're talking about. There is no resistance. โอ้โหกคจริงไปแล้วอ่ะเอ้ยรุนไหนเนี่ยเดินไม่ติดแ้มันหมดอาจะาติดละแน่ the resistance fighters, where are they? Hmm? berlin eisenwald prison. but you'll never make it there. with checkpoints everywhere, looking for you, looking for you, looking for you on the nurse. and soon they will find this place. and then you will be on your knees. <laughs> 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 Jesteś przystojny chłop, panie Błaskowicz. Nie taki przystojny jak ja, ale nieźle, nieźle. Innu jej. Rozumiemy się? Albo je cię znajdę i zrobię ci krzywdę. Rozumiem. Idę machu od... Ja mancorasje. Zobaczmy się do Berlina. We ask for your mercy, Lord. As we make to journey across dark waters, grant us sound feet and silent breath. Refuge from the storm. And safe passage. มีหมาอ่าชิบหายละลาบโวเหี้ยหัวหายไปหมดเลยขอผมคุณตาโหดสุดโหดสับ โอเคหัวหายได้มั้งก็ขอกลับเรียนน,นักกันก่อนนะครับนะก็ขอตัวลากันก่อนนะครับ <c oughs> เอ,อ้ยผัดหน้าน้านะลุงใจเย็น บายบายครับเนาะก็ไว้พัดน,นามันติดตามันต่อว่าเราจะไปหาเพื่อนเออไม่ใช่เพื่อนสิหาคนที่มันต่อต้านพวกนาซีเหมือนกันได้ไหมเออขอตัวาาก่อนนะครับนะบายบายตกอีกแล้วเอาตลอดเลยว่าไงลงงพ่อยายจะยิงครับอย่าเพิ่งยิงยิงนะผมบายบายครับ